ฟังผมนะ บริษัทใหญ่ต้องดีกว่า เชื่อผมครับ หลายคนนะมาบอกกับผมบอกอาจารย์ครับเนี่ยผมเปิดบริษัทมาก็มีคู่แข่งอีกแล้วทำไงดีนู่นนี่นั่นนะครับเรามาลองผมเราบอกลองมาดูตัวเราก่อน ตัวเราเนี่ยทำผิดพลาดตรงไหนบ้างนะมีนะบางหลายคนนะทำผิดพลาดครับคือบางทีอันนี้ที่อาจารย์เจออยู่สองเรื่องมีความจำเป็นจริงๆสองข้อนี้นะครับคือข้อผิดพลาดที่ทำให้บริษัทนั้นเจ๊งหรือคู่แข่งนั้นแซงเราไปนะครับนั่นคืออันดับแรกคือเรื่องของชื่อแบรนด์ชื่อแบรนด์มันยาวเกินไปนะบางคนก็ใช้ชื่อของตัวเองบางทีก็ไปดูหนังมั่งไปดูไปเจออะไรที่มันชื่อเท่ๆก็มาตั้งชื่อบริษัทเราแต่ว่าบางครั้งมันไม่ตรงนะตรงกับอาชีพหรือชื่ออ่านยากมากๆนะฮะก็พลาดโอกาสฉะนั้นต่อมานะครับพูดถึงเรื่องของอันที่สองนะฮะอันนี้ก็คือเรื่องของหมายเลขโทรศัพท์มีความจำเป็นจริงๆฮะหมายเลขโทรศัพท์ ต้องจำง่าย เช่นเลขเรียง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปด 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 นะครับหรือตองหกตองห้าตองเก้าอย่างนี้เป็นต้นครับเรียกว่าต้องมีเลขจำง่ายสำคัญที่สุดนะอันนี้คือเรื่องของการจัดเบอร์โทรศัพท์สำหรับนักธุรกิจหรือบริษัทเพื่อการจำง่ายมีหลายคนบอกอาจารย์ผมใช้เบอร์มานานแล้วรุ่นคุณปู่คุณย่าก็ใช้เดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปแล้วสมัยก่อนเขามีเกวียนทำไมเขามีรถและสมัยเนี้ยเดี๋ยวนี้มีรถทำไมเครื่องมีเครื่องบินเขาพัฒนานะฮะทีวีก็เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนไม่มีสีเดี๋ยวนี้ทำไมมีสีนะโทรศัพท์มือถือทำไมโทรคุยกันได้เห็นหน้าเห็นตาเราต้องกล้าเปลี่ยนครับถ้ากล้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนบริษัทก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันฉะนั้นเชื่อผมครับลองเปลี่ยนดูชีวิตจะเปลี่ยนในทันทีหรือบริษัทท่านก็จะเปลี่ยนทันทีเรื่องเบอร์โทรเนี่ยถ้าสนใจหรือทักไลน์มาพูดคุยกับผมได้ยินดีให้คำปรึกษาโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆใช้ตัวเลขกลุ่มนี้ฮะเลขของเลขเบอร์ใหญ่นะครับฟังให้ดีนะฮะเลขเบอร์ใหญ่เลขกลุ่มไหนครับนั่นคือเลขกลุ่มเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดเลขเก้าครับเขาเรียกว่าเลขกลุ่มนี้เป็นเลขเบอร์ใหญ่สำหรับเบอร์เล็กนะครับขายของธุรกิจเล็กๆก็ใช้เลขเลขสองเลขสี่เลขหกนะครับเลขเจ็ดอย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือเลขการใช้ตัวเลขนะครับในเบอร์โทรศัพท์ถ้าอยากนำหน้าคู่แข่ง ก็กล้าปลดล็อกนะครับที่จะกล้าเปลี่ยนก้าวข้ามไปข้างหน้าไอ้เบอร์เดิมๆที่มันไม่ดีนี่แหละลองมาใช้ดูหลายคนบอกอาจารย์ผมใช้เบอร์มาเขาแถมมาใช่จะทำไมเขาซื้อกันแพงแพงเพราะว่ามันเป็นเลขดีนะครับนะฮะแล้วก็ลองไปดูกันนะครับเลขนั้นนะครับมีความเชื่อส่วนหนึ่งทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการจัดนะฮะเวลาจัดนะครับต้องเป็นกูรูผู้รู้จัดให้อันนี้ถือว่าดีดีที่สุดนะครับเรียนมาตำราใครตำรามันนะครับฉะนั้นคนที่เขาเรียนตำราเรื่องตัวเลขมาก็จะจัดเลขได้อย่างวิเศษทีเดียวอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมพบกันใหม่ในเทปต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญอย่าลืมนะครับว่ามีอะไรกดลิงก์กดหัวใจกดติดตามแล้วก็พูดคุยกันได้ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกปัญหานะครับเรามีทางออกแน่นอนครับวันนี้สวัสดีครับ